ผมจะให้ทุกคนดูคลิปนี้วิดีโอนี้โดย ไม่ใช้เสียงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเสียงนก ร้องอยู่ไกลๆและมีเสียงกระดิ่งบัว ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเข้ามาใน กล้องนี้ได้หรือเปล่า ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งบัวก้องแก้งก้องแก้งแล้วก็เสียงนก แล้วก็ดูเด็กนักท่องเที่ยวเขาอยู่ไกลมาก แต่เรายังได้ยินเสียงเขาคุยกันนะ คือมันเป็นที่โล่งไง เสียงมันก็เดินทางได้ง่ายขึ้น อยู่ดอยลูกนั้นอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าตรงที่ผมยืนเนี่ย มันสูงที่สุดนะ เออ มองจากทางนู้นมาเหมือนกับว่าตรงเนี้ยคือจุดสูงสุด แต่พอผมมาอยู่ตรงเนี้ย มายืนตรงเนี้ย ผมมองกลับไป <laughs> เหมือนว่าตรงนู้นอ่ะคือจุดสูงสุด ตรงนี้ต่ำกว่าตรงนู้นอีกนะครับทุกคน นั่นแหละ ไอ้รถคันนั้นที่จอดอยู่บนยอดดอยกลางเต็นท์หลังคาบนรถ นั่นคือ จุดสูงสุด แต่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ไม่มากเป็นแง่หินแต่ตรงนี้กว้างนะเนี่ย จอดกลางเต็นท์ได้เยอะเนี่ยลานกว้างนะ แต่ ไม่มีใครมาได้ นอกจากมอเตอร์ไซค์ แต่มอเตอร์ไซค์เขาไม่มา ตรงนู้นแง่หินตรงนั้นลำบากนิดนึง แต่ถ้ามาเนี่ยผมว่ามาได้นะมอเตอร์ไซค์เนี่ย วันหลังเราน่าจะเอามอเตอร์ไซค์มา ลานโล่งบนยอดเนินภูเขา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  เนี่ยดูร่องรอยก็มีคนมานอนนะดูจากขวดน้ำอยู่จาก เอ่อ เอ่อการมีการก่อกองไฟ เนี่ยหลุดจาก หลุดจากตรงเนินนี้ไปก็ลงไปตามทางเห็นขาวๆได้ไหมครับ มือผมแข็งมากนะผมจะ ผมจะมาซูมกล้องไม่ได้ละ เนี่ย ตามทางนี่ไปเข้าเข้าเข้าไปในป่าป่านั้น ผมว่ามันจะต้องไปบรรจบ กับยอดเนินนั้นแล้วก็วนไปหา ดอยสอยมาลัยที่เป็นสันสันใกล้ๆนี้ ที่เป็นสันเขาใกล้ๆนั้น อืมเนี่ย แล้วเห็นไหมว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ แถวนั้นน่ะ เขาเอารถขึ้นไป อืม ตรงนั้นคือ ดอยสอยมาลัย ตรงที่เราอยู่นี่คือดอยสอยดาว คงเป็นทางถึงกันระหว่างดอยสอยมาลัยและสอยดาวแต่ถึงกันโดย โดยมอเตอร์ไซค์ทางมอเตอร์ไซค์ ก็คือ ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเขาคงจะ ขี่ไปมา เพื่อวนดูว่าวัวของเขา อยู่ตรงไหนณตอนนั้น แต่ธรรมชาติของวัวนะครับผมเคยเป็นเด็กเลี้ยงวัว วัวเนี่ยมันจะไม่ไปไหนไกล คือมันจะอยู่ในถิ่นของมัน ถิ่นที่เดิมของมันคือสมมติมันกินอยู่ดอยลูกเนี้ยกินหญ้าอยู่ดอยลูกเนี้ย มันก็กินอยู่ดอยลูกเดิมนี่แหละมันไม่ไปไกลมันไม่แตกฝูงไป นอกจากว่าวัวตัวผู้ ที่มันเริ่มแตกหนุ่มแล้ว มันก็จะไป ไปปนอยู่กับฝูงอื่น ไปหาหาสาวๆกันแหละ ไปหาสาวๆอยู่ฝูงอื่น อืม ฉะนั้นวัวเจ้าของวัวเนี่ยเขาก็จะต้องทำตำหนิ ก็คือเขาจะเอาเหล็กพวกเผาไฟเนี่ย เป็นตัวอักษรนะเด็กเขาหลัดดัดเหล็กเป็นตัวอักษรแล้วเผาไฟแดงๆแล้วก็ จิ้มไปที่ เอ่อหนังวัว เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่า วัวตัวนี้คือวัวของเรานะ มันเป็นวัวตัวผู้วัยหนุ่ม มันหลงฝูงมามาหาตัวเมีย ชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะรู้กันว่าเอออ๋อ มันเวียนวัวเจ้าอื่นมา ปนอยู่กับวัวเจ้าเราของเราเขาก็จะบอกกันว่าเอ้ย หนุ่ม ไอ้หนุ่มของมึงอะ เข้ามาอยู่ในฝูงวัวกูนะเออ มึงจะเอายังไง มึงจะจับขายหรือว่าจะให้กูเชือดดี ก็หยอกล้อกัน เขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาเขาก็ ก็จะไปจับไอ้ไอ้วัวตัวนั้น มาผูกไว้หรือว่าอาจจะจับไปขายแหละ คือโดยปกติแล้วเนี่ย วัวถ้าออกมาเป็นตัวผู้ เขาก็จะ พอถึงวัยที่ มันเริ่มเป็นหนุ่มแล้วเริ่มจะออกจากฝูงแล้ว เขาก็จะจับมัน ขาย ส่วนวัวตัวเมียเนี่ย มันไม่ไปไหนหรอกมันก็อยู่ในฝูงนั่นแหละเขาก็เลี้ยงไว้ สะสม จำนวนวัวฝูงวัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วัวก็จะเพิ่มจำนวนจาก ตัวเมียนี่แหละ โดยปกติในในในฝูงวัว จะมีตัวผู้พ่อพันธุ์อยู่หนึ่งตัว ส่วนตัวผู้ที่เกิดใหม่เป็นหนุ่มอ่ะพอมันเริ่มเป็นหนุ่มปุ๊บ มันก็จะเริ่มต่อสู้กับ ไอ้เจ้าของฝูง มันก็สู้ไปเรื่อยสู้ไปเรื่อย จนกว่าวันใดวันหนึ่งมันชนะ มันก็จะขับวัวแก่นั้นออกไปจากฝูง แต่เจ้าของวัวเขาก็จะไม่รอให้ ไอ้วัวหนุ่มพวกเนี้ย มัน มันโตพอจนกว่าจะสู้สู้พ่อพันธุ์วัวชนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อพันธุ์เนี่ยเขาจะซื้อ ซื้อมาในราคาแพงเขาจะคัดสรรเลือก เลือกวัวที่ หุ่นดีพันธุ์ดีมาอยู่ในมาเป็นพ่อพันธุ์ในฝูง วัวตัวผู้ที่ออกมา ก็ก็จะจับขาย โอ้โหดูดิทุกคน ส่วนวัวตัวเมียนั้นเขาก็เลี้ยงไว้ ขยายฝูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้ามันมี มากเกินมากพอ มากเกินกว่าที่ดอยลูกนั้นน่ะ จะ มีหญ้าให้วัวฝูงนั้นกินได้ เขาก็จับขายบ้างขายวัวสาวไปขายวัว แม่ออกไปบ้าง เพื่อเป็นรายได้ จุนเจือครอบครัว ส่งลูกส่งหลานเรียนเลย ขายวัวส่งควายเรียนนั่นแหละโอ้ยตรงนู้นมันฝนจะตกครับทุกคน โอ้โห อันนี้ก็คือ ผมมีความรู้เรื่องวัวประมาณนี้นะฮะ ฟ้าฟ้ามันเริ่มมืดครับทุกคน ลมเริ่มแรงครับฟ้ามืดอ่ะ เหมือนฝนจะตกอ่ะ แต่ยังไงเราต้องไปให้ถึงครับ หวังว่าฝนคงไม่ตกลงมา ฝนตกก็แค่เปียกครับ กลับไปเต็นท์แล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วเราก็ แต่คงจะหนาวน่าดู แล้วก็หมกตัวอยู่ในผ้าห่มสักพักนึง ว้าว ดูดิ นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นที่เราเดินผ่านเข้ามาเมื่อกี้นี้ วู้ยอดดอย สูงเร็ว ยังไม่สูงสุดครับ ตรงนู้นต่างหากที่สูงสุด เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โอ้ลมแรงลมแรง สังเกตไหมดอยลูกนู้นน่ะพระอาทิตย์สาด สาดละสว่างนะ แต่ดอยลูกที่เรายืนอยู่เนี่ย มันมืดครับทุกคน มันมืด มันมืด เพราะพระอาทิตย์ยัง สาดแสงมาไม่ถึง ประกอบกับมีเมฆ เมฆดำ บนท้องฟ้าบดบัง ผมไม่รู้ว่ามันคือเมฆฝนหรือเปล่านะ แต่ลมแรงขนาดนี้คงไม่ตกตรงนี้หรอก ถ้ามันคือเมฆฝนอ่ะ มันน่าจะไปตกตรงนู้นอ่ะ ในเมืองนู้นอ่ะ เราเดินมาไกลมากทุกคน เดินมาไกลมาก นี่แหละ ตอนมา คืออยากมาให้สุด <laughs> แต่ตอนกลับ แล้วเราไม่ได้เอาเสบียงมาด้วย ไม่ได้ถือน้ำมาด้วย นี่เหมือนมีคนเรียกเรา มันมีคนเรียกเรา ดูดิ โอเค ไหนๆมาแล้วเนี่ย ต้องไปให้สุดเด้ อีเมียเป็นคนอ่อนแอไง เมื่อวานไม่ได้กินข้าวมา แล้วก็พาขึ้นเขามา มันก็เป็นลมไง ขนาดเป็นคนนั่งนะ บอกแค่นั่งขึ้นมา ต้องมือซ้ายก็ต้องจับไอ้ ที่จับ มือขวาก็ต้องจับที่จับ จนแบบมือช้ำอะ <laughs> รถนะ โยกไปโยกมาโยกไปโยกมา มือช้ำอะ ดอยสอยดาวจริงๆครับตรงนี้ เราอยู่ใกล้ดาวมากเลย แหม เป็นทางมอไซค์ขึ้นมา คือน่าจะเป็นทางที่ เอ่อ เจ้าของวัวเขา ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาดูวัวเขาเนี่ย คือผมมีญาติอยู่ที่จังหวัดตากนะ ก็คือญาติโกโหติกา โคตรเงาสักราชผมเนี่ย เป็นคนบ้านตาก แล้ว ส่วนใหญ่ เขาจะเลี้ยงวัวไว้บนดอย แล้วก็ ก็คือปล่อยมันอยู่บนดอยแหละ เขาก็มีบ้านแล้ว แล้วแต่ใครมีเยอะมีน้อย แต่ปู่ผมเมื่อก่อนนะมี หลายร้อยตัว ตอนเด็กๆพี่ชายผมก็ ก็มาช่วยปู่ช่วยอ่า เลี้ยงวัว แต่พ่อผมอะ เขาไปได้เมียอยู่กำแพงเพชร ก็ไม่ได้มีวัวครับ ก็ไปทำไร่ทำนาอยู่กำแพงเพชร แต่บรรดาญาติๆของผม เขาก็มีวัว เลี้ยงบนดอย หนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาดูวัวเขา ที่อยู่บนดอย ขึ้นมานับว่า วัวของเขาออกลูกกี่ตัวแล้ว มีไอ้ตัวไหนเขาจะจับขายได้มั่ง แล้วมี ตัวไหนจะใกล้จะคลอดมั่งเนี่ย เขาก็จะมานอนเฝ้าเพื่อ เพื่อเอาลูกวัวน้องวัว เป็นอาหาร หรือบางทีวัวตัวไหนป่วยอะไรเงี้ยเขาก็จะ ขึ้นมาดูมาดูแลมานอนโกย สมัยก่อน ตอนที่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ เขาขี่ม้าขึ้นมานะครับทุกคน คือมันมีที่ฉี่หรอกนะ คือหาฉี่ตามป่านี่แหละ ฟ้ามันมืดเหมือนฝนจะตกทุกคน ตายแล้วนี่เราจะเปียกฝนไหมเนี่ย ท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มสาว รุ่นๆนะครับ ดูแล้วยังเด็กกว่าเรา ดูดิ เดี๋ยวนี้หนุ่มสาวเขา ท่องเที่ยวกันแบบนี้ ยอดดอยละ เก็บเต็นท์ละสองคนนี้ ความรัก ขึ้นมาพิสูจน์ความรักมาลำบากด้วยกัน อันนี้เป็นรีโวสี่คูณสี่ ดูวิวด้านนี้มั้งครับ โอ้ด้านนี้ก็ว้าวมาก มันมีทางไปต่อตรงตรงนู้นได้นะ ดูดิแต่ แต่ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ โอ้ตรงนู้นมีอีกสองคัน ข้างบนมี สปอร์ตครูเซอร์สีน้ำเงินคันหนึ่งแล้วก็มีปาเจโร่คันหนึ่งที่เห็นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู่น <laughs> ไปละ ดูดิมังคี ฮอนด้า ซี ที หนึ่งสองห้า เขาขึ้นมาได้ โอ้ โหเวสป้ายังขึ้นมาได้เลยดิทุกคน เวสป้าสีเหลืองนะ แล้วก็มี นะสายพานยังขึ้นมาได้ สวัสดีครับพี่ หลับสบายไหมเมื่อคืน <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย อุ่นไหม พออุ่นไหม เตรียมผ้าห่มมาน้อยใช่ไหม เอ็นแม็กนะครับขึ้นมาได้ ผมอยู่ข้างล่างโน่นน่ะ ขึ้นมาไม่ได้กลัวมากลางคืนแล้ว โอ้ตรงนู้นมีฝูงควายครับทุกคน โน่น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  น่าจะเป็นควายนะมันสีดำอ่ะ เพราะวัวมันจะสีขาว ใช่ใช่ควายครับ ฝูงควายอยู่บนดอย แล้วมีคนเลี้ยงควายด้วยนะ ทุกคนเดินอยู่ มีควายแล้วมีลูกควาย โอ้ โอเคเราจะเดินขึ้นไปต่อ ดูดิตามพื้นดินเนี่ยมีขี้วัวเต็มเลยขี้วัวขี้ควายนะ สวัสดีครับพี่ หลับสบายไหมครับเมื่อคืน หนาวอ่ะ อ้าวเหรอ เสียงกระดิ่งมาใช่ไหมก้องแก้งก้องแก้ง เออ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนใครไม่เหมือนที่อื่น บรรยากาศท่ามกลางฝูงวัวฝูงควาย อ๋อมันนอนมันยืนกันอยู่ข้างบนนี่เลย ถึงว่ามันมีขี้เยอะตรงนี้
นอนใกล้ๆรถผมเนี่ย
เออ อ๋อพี่มาจากราชบุรีเหรอครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้มาไกลมาก
ไกลมากเลย พี่ไปไหนครับ
ผมมาจากระยองครับ
โอ้ยก็ไกลเหมือนกันนะ
แต่ว่าผมเป็นคนกำแพงเพชร
อ๋อ
<laughs> ผมกลับบ้านมากำแพงเพชรก็เลยเลยขึ้นมา ตรงนู้นเป็นดอยสอยมาลัย พี่ขึ้นมากี่รอบแล้วข้างบนเนี่ย
อันนี้รอบแรกเลยพี่
รอบแรกใช่ไหมโอ้เหมือนกันเลยผมก็มารอบแรกเหมือนกัน
เมื่อคืนไปม่อนคุยมา
อ๋อแล้วจะไปไหนต่อครับ
กลับแล้วพี่สามคืนแล้วครับ
อ๋ออยู่ที่นี่สามคืนแล้วเหรอ
ผมผมเอ่อไปเชียงใหม่
อ่า
เอ่อแม่ฮ่องสอน แล้วก็มานี่
อ๋อ อ๋อครับครับ ผมก็ลงมาจากดอยปุยเมื่อวาน ดอยปุยไปสุขุนช้างเคี่ยน ไปดูดอกพญาเสือโคร่งเมื่อวานนี้ อืม โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินชมวิวต่อ โอ้คันนี้ขั้นเทพครับดูดิดูยางตะขาบ ไม่ใช่ sport cruiser นะครับตัวนี้เป็น แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก มีห้องน้ำ mobile ด้วย สวัสดีครับ หลับสบายไหมครับเมื่อคืน ขออนุญาตถ่ายรถหน่อยครับชอบมากคันนี้ สุดยอด ขึ้นมากี่โมงครับเมื่อวานนี้
เกือบสี่โมงได้
เกือบสี่โมงเย็นใช่ไหมโอ้ คันนี้ขึ้นสบายสบาย คันเทพ ไปเที่ยวไหนต่อครับ
น่าจะไปเชียงใหม่
อ๋อขึ้นเชียงใหม่ มาจากกรุงเทพเหรอครับ โอ้ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาก็จะแวะเที่ยวไปไปทั่ว <laughs> ค่ำไหนนอนนั่นตามโปรแกรม ขอบคุณครับ เราจะไปดูอีกกลุ่มนึง โอ้กลุ่มนี้ หลายคันเลยอ่ะหนึ่งสองสาม ห้าคันครับทุกคน เขาลงไปได้ยังไงดูดิ เขาจะต้องผ่านตรงนี้ไป โอ้แล้วตรงนี้หวาดเสียวมากเลยดิ ดูดิดูดิทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย เขาลงไปได้ยังไง เนี่ยลงมาพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ถ้าพลาดถ้าพลาดนะ ถ้าพลาดก็ตกดอยตรงนี้ไง มันชันมาก แต่สี่ห้าคันนี้เขามาได้เขามาเป็นทีมเป็นแก๊งนะครับ เขาจะมีคนคอยบอกลายบอกอะไร คอยระแวดระวัง คือถ้ามามาแบบเนี้ย ถ้าจะมาถึงให้สุดตรงเนี้ยนะ ต้องมามาเป็นทีม ทีมเวิร์ คอยดูลายคอยดูอะไร มีวินมีรถต้อง อุปกรณ์ต้องครบอะครับ เขี้ยวเล็บต้องครบ โอ้ดูข้างล่างนะนี่ทุกคน สูงริ้ว ตรงนี้ลมแรงมาก ลมแรง เราจะเดินผ่านนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เพื่อไปดอยลูกนู้น นะ มันมีทางไปต่อนู้นนะไปตรงนู้นนู้นเรื่อยแต่ว่ามันเป็นทาง มอเตอร์ไซค์ผมว่าถ้าถ้ามอเตอร์ไซค์น่าอาจจะไปตรงนู้นได้ ขึ้นไปเขาลูกนู้นแล้วก็วนไปวนไปหาดอยสอยมาลัยได้ มันวนหากันได้ แต่ถ้าเป็นรถยนต์อ่ะสุดได้แค่ตรงนี้แหละ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้คือมาได้สุดทางแล้วครับ เขาเก่งมากครับมาได้สุดทาง เราก็มาสุดทางเหมือนกันครับแต่เราเดินมา โอ้มี โตโยต้านั่นเลยครับ มีแรปเตอร์คันหนึ่ง ตรงนั้นเป็น โตโยต้า สวยงามมาก โอเคเราจะพาทุกคนไป ยอดดอยยอด